สวัสดีครับ นี่คือ Big Dose นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมจะได้ติดตามการพูดคุยวิเคราะห์ถึงสถานการณ์การปฏิรูปการบินไทยนะครับ รวมถึงประเด็นของนกแอร์ด้วยใช่แล้วครับนกแอร์ซึ่งเป็นดราม่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ เป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการการบินนะครับ อยู่ที่การบินไทยมานานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปอยู่ที่สายการบินต่างประเทศด้วย แขกรับเชิญท่านเป็นอดีตประธานกรรมการบริหาร ของบมจ.การบินไทยนะครับ คุณวัลลภ พุกกะณะสุตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปลื้มครับ
สวัสดีครับคุณวัลลภครับ ก็มีหลายเรื่องที่อยากคุยนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องการปฏิรูปการบินไทยหรือเรื่อง ICAO เนี่ยผมคงจะถามถึงเรื่องของนกแอร์ก่อนละกัน
ครับผม
เพราะว่าไหนๆจริงๆแล้วการบินไทยเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในนกแอร์ ถือหุ้น
39-40% ประมาณ
ใช่ใช่เกือบ 40% คราวนี้ใน คิดว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยกับการที่ทางนกแอร์ตอนนี้เขาได้พักงาน คนที่แชท นะแชทในไลน์นะฮะแล้วก็แสดงอคติทางการเมืองเนี่ยมันเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีอะไรที่เป็นบทเรียนให้กับ คนที่จะทำงานในสายการบินไหมฮะเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นมืออาชีพหรือความระมัดระวัง ในการแสดงความคิดเห็นหรือไง
มันมีแน่นอนนะฮะ เพราะว่าสมัยนี้ในเมื่อไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเข้าถึงทุกคน
ครับ
แล้วถามว่าหลุดไม่หลุดเนี่ยหลุดแน่ ถ้าคุณไม่ระวังใช่ไหมครับ ขณะนี้ WhatsApp เขา already ใช่ไหมฮะ ที่เขาบอกว่าเขาจะ encrypt end to end คนอื่นฟังไม่ได้ แต่รับรองมันก็หลุดได้เช่นเดียวกันนะฮะ
หลุดได้อยู่ดี
โดยเฉพาะถ้าคุณมี member แยะๆนะครับ สิ่งนี้ อย่างที่เขาพูดกันฮะ there's no secret in the world
ไม่มีความลับ
ไม่มีความลับแน่นอน
มันหลุดมาได้แชทกันเล่นๆ
ใช่ครับ แล้วก็การพูดเล่น ถ้าพูดเล่นแล้วไม่มีผลต่อ คนอื่น หรือความปลอดภัย ของ คนอื่น มันก็ไม่น่าจะมีปัญหา ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยการที่คนที่อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะต้องดูแลถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารเนี่ยไปพูดเล่นในเรื่องที่ไม่ควรจะพูดเล่นถึงเนี่ย มันกระทบต่อภาพลักษณ์องค์กร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่นก
กระทบแน่นอนครับคิดดูสิฮะสมมุติว่าคุณปลื้มกับผมเดินทาง ปกติเป็น passenger หรือผู้โดยสารปกติ คุณไปที่ check in counter คุณแกล้งหลอกว่าผมมี bomb นะ คุณโดนจับไหมผม
โดนคดี
โดนแน่นอนใช่ไหมครับขนาดคุณยังไม่ได้เข้าไปเลย คุณก็โดนแล้ว แต่คุณเข้าไปเนี่ยคุณก็จะต้องมีพาสปอร์ตคุณจะต้องมีตั๋วคุณจะต้องมีอะไรเคลียร์ทุกอย่างที่จะเข้าไปที่เครื่องบิน
อืม
แต่ถ้าคุณเป็นพนักงาน
อืม
ที่สามารถ access หรือเข้าไปโดยไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรเลย
อืมอืม
มันอันตรายแค่ไหนครับ
อืมเพราะฉะนั้นมาตรฐานของคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานให้กับสายการบินมันยิ่งจะต้องสูงกว่าด้วยซ้ำไป
ต้องสูงกว่าด้วยซ้ำไปครับ
โอเคคราวนี้นกแอร์เนี่ย เขาจะปรับภาพลักษณ์อย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมามันมีปัญหาในเรื่องของการที่ทาง ช่วงหนึ่งคือกัปตันมีบาง flight ไม่ยอมบินแล้วก็ทะเลาะกับ CEO ทะเลาะกันแบบที่ผ่านสื่อเลยนะฮะ
ครับผม
หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งละเขาก็ relaunch campaign มีโฆษณาคุณพาทีก็มีโฆษณาออกมา เสร็จแล้วก็เจอเรื่องนี้ แต่มันจะปรับภาพลักษณ์องค์กรอย่างไรให้คนนั้นมีความเชื่อมั่นแล้วคือผมถามเหมือนกับว่าในฐานะคนที่เคยบริหารสายการบินมาเนี่ย เขาจะต้องทำแคมเปญโฆษณาใหม่ หรือเขาจะต้องชี้แจงกับสาธารณชนอย่างไรว่ายี่ห้อนกเนี่ย คนไว้วางใจได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็น crisis ใน brand management ไปแล้ว
ถูกต้อง ตรงนี้นะครับคือ คนส่วนมากก็พูดว่า ถ้าพูดไปเฉยๆ แล้วไม่มี action ตามมานะครับไม่มี follow up แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นที่อันเป็นอันที่บอกว่าเรื่องดังนี้จะเกิดไม่ได้อีก
อืม
อันนี้เกิดมาจากบุคคลนะครับคือบุคลากร
ใช่ใช่ ครับ
การ training การอบรม
อืมอืม
นะครับ มันเป็นสิ่งที่ อย่างคุณ คำพิกาใช่ไหมที่เคยนะ
อืมครับครับครับ
ที่แกพูดบอกว่าถ้า you ไม่มี trust you ไม่มี
อืม
faith และ you ไม่มีความเชื่อถือในความปลอดภัยเนี่ย
อืม
มันลำบาก
อืมอืม
เพราะสิ่งแรกผมคิดว่าที่นกจะต้องทำคือโชว์เห็นว่า เขาจะจัดการเรื่องนี้ให้ยั่งยืนอย่างไร
อืม อืมอืม
แล้วตามมาก็คือว่าอย่างที่คุณปลื้มพูดเมื่อกี้การบินไทยเป็นเจ้าของนะ
อืม อืม
การบินไทยนิ่งเฉยไม่ได้
อืมอืม
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะไปเอฟเฟกว่าเหมือนที่ ICAO เขาบอก
อืม
มันอยู่ที่ regulator การบินไทยก็ถือว่าเป็นตัวคุม regulator ของนก เพราะเขาเป็น
อืม
partner ใหญ่
ครับครับ
ก็ควรจะออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วย
ครับ
in term of ว่า จะต้องทำเรื่องนี้ให้เคลียร์
ครับ
แล้วจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ครับคุยถึงอีกปัญหาหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้กระทบต่อนกแต่ว่ากระทบกับสายการบินอื่นด้วยคือปัญหานักบินผมถามคุณวัลลภหนึ่งว่าตกลงแล้วนักบินตอนนี้ในสายการบิน low cost ต่างๆเนี่ย ไม่ได้มาจากการ train หรือฝึกแล้วเติบโตในสายการบิน low cost พวกนี้ใช่ไหมฮะคือส่วนใหญ่มาจากที่ไหนที่ป้อน
ส่วนมากนะครับก็จะเป็นพวกที่แยกออกมาจากสายการบินเขาเรียกว่าสายการบินหลักที่มีอยู่แล้วนะฮะก็ลงมาเพราะว่าการที่มา
ฮะ ฮะ
สมมติอยู่ในสายการบินหลักเนี่ยมันจะใช้เวลามากเลยก่อนที่คุณจะได้เป็นกัปตันก่อนที่จะคุณได้5 ปี 7 ปี 10 ปีนะครับพอสายการบินใหม่เกิดขึ้นเนี่ยคุณมีชั่วโมงบินพอเนี่ยเขาให้คุณเป็นกัปตันได้เลยภายในไม่นานเท่าไหร่
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแรงจูงใจ
เป็นแรงจูงใจเรื่องแรก เรื่องที่สองเงินเดือนครับ เพราะว่าเงินเดือน ของตีว่าเขาเรียก carrier หลักอย่างพวกเราอย่างการบินไทยนี่ฮะ
ฮะ
มันเริ่มต้นด้วยเงินเดือนค่อนข้างจะต่ำ กว่าจะไล่ขึ้นไปสูงได้
อ๋อ
เพราะอย่างไทยไลออนแอร์เข้ามาแอร์เอเชียเติบโตเข้ามาเวียดเจ็ตเข้ามาเขาซื้อตัวไปหมด
อ๋อโอเคเพราะ
ผมมีเพื่อนหลายคนที่โดนซื้อตัวไปจากการบินไทย
เหมือนว่าพอย้ายค่ายไปแล้วอยู่ low cost เนี่ยเขาสามารถเป็นกัปตันได้เลย
ส่วนมาก
เพราะว่าอย่างนั้น
อีกไม่นาน
เขาได้รับการฝึกฝนสะสมประสบการณ์ที่สายการบินใหญ่อย่างการบินไทย
มาแล้ว ใช่
แล้วว่างั้นแสดงว่าองค์กรที่ผลิตนักบินจริงๆที่ป้อนนักบินน่ะก็คือการบินไทย
แย่มากการบินไทยผลิตแย่มาก
แล้วก็กองทัพอากาศด้วยหรือเปล่า
กองทัพผลิตน้อยมากครับเพราะว่าผู้ที่ไปเป็นนักบินกองทัพอากาศเนี่ยส่วนมากพอมีชั่วโมงบินพอก็จะมาบินพาณิชย์
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสมองก็จะไหลจากกองทัพอากาศเข้ามาสายการบินพาณิชย์มากขึ้นมากขึ้นอยู่เรื่อยๆ
แต่ที่คุณวัลลภพยายามจะบอกคือว่าสายการบิน low cost ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นกันอยู่ในบ้านเราเนี่ยไม่ได้ train นักบินตั้งแต่ต้นเอง
ส่วนมาก
แต่ว่าซื้อตัวมา
ถูกต้อง
เราถึงขาดแคลนนักบิน
ถูกต้องครับแล้วไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวทั่วโลก
แล้วมันจะต้องแก้ปัญหายังไงสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเพราะว่าผมรู้สึกว่าหนึ่งในเหตุผลที่นกมีปัญหาตอนที่คุณพาทีไปทะเลาะกับกัปตันเนี่ยหรือกัปตันไม่พอใจคุณพาทีเนี่ยอะไรสักอย่างเนี่ยปัญหาคือมันไม่มีนักบินสำรอง
ถูกต้อง
แล้วมันจะแก้ยังไงเรื่องนี้เพราะฟังดูเหมือนว่ามันเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
มันเป็นหา long term
อืม
นะครับเรื่องนี้ที่ผมเรียนคุณปลื้มหลาย ๆ อย่างเนี่ยทุกอย่างมันมี process ของมัน
ครับ
นะฮะมันต้องใช้ take time คุณจะเติบโตจาก 1 ไป 10 เลยนี่ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ you have to learn how to walk before you run
อืมอืม
เพราะอย่างนั้นตรงนี้คนที่อยาก run เร็วก็อะไรมีเงินพอก็ไปซื้อตัว
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเขา deep pocket เขาซื้อได้อยู่แล้ว
อืมแต่ว่าหมายความว่าสายการบิน low cost ก็ควรจะคิดในการลงทุน สร้างนักบินของตนเองบ้างใช่ไหมนี่คือสิ่งที่
ไม่น่าจะเป็นไปใน model นั้น
เราพยายามจะบอก
สายการบิน low cost เขาทำยังไงเขาทำไมก็ถึงแล้ว low cost คือ control cost คุณไปตั้งอันนี้ขึ้นมาคุณก็ต้องลงทุนใช่ไหม
อ่าฮะ
เขาไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่จำเป็นต้องลงทุน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เขา entice somebody to come
อ่าฮะ
shortcut better แต่ไปลงทุนใน long term
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะมี pool ของนักบินเนี่ยมันค่อนข้างจะ limited
อืม
ถ้าคุณไปเปิด Academy สอนตัวเองกี่ปีครับ กว่าคุณจะได้เข้ามาบินจริง ๆ
มันงั้นควรจะเป็นหน้าที่ของกรมการบิน ที่จะทำตรงนี้หรือเปล่า
กรมการบินถ้าจะทำตรงนี้ก็น่าจะเป็นองค์กรที่ส่งเสริม ให้โอกาส แต่คนที่จะบริหารจริง ๆ นะครับ น่าจะเป็นเอกชน การตั้งศูนย์ฝึกอบรมการบินอะไร
อืม
เพื่อให้คล่องตัวใช่ไหมถ้าคุณเอาเข้าไปในระบบ
อืม อืม
ของเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน regulation ของรัฐบาลอีก
อืม
มันก็เดินอึดอัด
อ๋องั้นรัฐบาลต้องส่งเสริมแต่ว่าทำเองก็ไม่ได้เหมือนกัน
ทำเองก็น่าจะทำได้แต่จริง ๆ แล้วถ้าเผื่อทำแล้วเราไปบริหารเอง มันก็เข้าไปอีหลอบเดิมก็คือเป็นรัฐวิสาหกิจอีก
อืม
ตราบใดที่เป็นรัฐวิสาหกิจ มันก็เดินได้เชื่องช้า
มันประสิทธิภาพอาจจะสู้เอกชนไม่ได้
ใช่ครับ สู้ไม่ได้
ตอนนี้ตกลงเราจะได้หลุดจากธงแดงของ ICAO หรือยังฮะนั่นเป็นสิ่งที่คาดหวังว่าน่าจะได้เกิดขึ้นภายในปีนี้หรือเปล่าเท่าที่ติดตามดู
ภายในปีนี้ไม่มีทางครับผมก็ได้พบได้คุยกับคุณอรุณซึ่งดูแลเรื่อง ICAO นะของเอเชียอยู่แล้วนะครับ ก็ เขามี step ที่เราจะต้องเดินตามนะฮะคือต้องแยก regulator จาก operator ซึ่งประเทศไทยได้ทำแล้วรัฐบาลได้ทำเสร็จแล้วเพียงแต่ว่าพอแยกไปแล้วบุคลากรของสองข้างนี้ก็ไม่พร้อม
อืม
ไม่พร้อมก็คือว่าการ training ไม่พอที่หนักที่สุดคือจำนวน บุคลากรไม่พอ
อันนี้บุคลากรในองค์กร
ในองค์กรของสององค์กรนี้ที่จะมาเป็น เกี่ยวกับเรื่อง aviation กับ airport
อ๋อคือองค์กรที่
regulator
จะอะไรกำกับดูแล industry นี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นองค์กรที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
คือมันไม่มีคนไป
บุคลากรไม่พอ
เป็นผู้บริหาร
ถูกต้อง
แล้วทำไงฮะ คือเราไม่ได้ตั้งองค์กรเรามาถูกทางที่ท่านกำลังบอก
มาถูกทาง มาถูกทาง
เราจะไปดูดคนมาจากไหนเราจะ ไปซื้อ
ซื้อไม่ได้
ต่างชาติมาได้ไหม
ไม่ได้ กฎของ ICAO ค่อนข้างจะเข้มข้นว่า regulator พวกนี้นะครับที่จะมาดูแลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการบินหรือฝ่าย Airport Authority ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเป็นสัญชาติไทย
อือฮึอือฮึ
จะต้องเป็น senior ถ้าเป็นนักบินต้องเป็น senior pilot
ต้องมีประสบการณ์มาแล้ว
ต้องมีประสบการณ์ต้องมีช่วงบินพอสมควรที่จะไปมาเข้าคอร์สที่จะมาเป็น regulator ได้
งั้นก็ต้องมีอายุงานแล้วก็เก่งมีประสบการณ์เป็นคนไทย
ถูกต้อง ใช่
โอเคซึ่งบุคลากรต่างๆเหล่านี้ถ้าจะมีเนี่ยก็ต้องมาจาก
ส่วน
การบิ
การบินไทยหรือ Bangkok Airways เท่านั้นนะตอนนี้ที่มี
นไทย โอเคอ๋องั้นเอาง่ายๆคือว่าในการสร้างองค์กรที่จะ regulate
ใช่
ตามที่ ICAO ต้องการเนี่ย
ครับผม
เราต้องพึ่งพาอาศัยคนที่เก่งๆจากการบินไทยหรือไม่ก็บางกอกแอร์เวย์
ก็มีแค่นั้นที่มี senior
มานั่งในองค์กร regulate
ใช่
โอเคแล้วเราจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงผมพยายามแก้ปัญหาให้กับภาครัฐตอนนี้นะถ้าคุณวัลลภมองภาพรวมเนี่ย
คือเรื่องแรกเลยฮะมันเกี่ยวกับเรื่องแน่นอน remuneration
อือฮึ
ใช่ไหมครับการตอบแทนผลตอบแทน เพราะว่ามาอยู่ใน สมมติว่า CAAT หรือบพ.ใหม่เนี่ยนะฮะเงินเดือนเท่าไหร่ผมไม่ทราบแต่รับรองไม่เท่ากับการบินไทยจ่ายนักบินระดับซีเนียร์ได้
โอเคงั้นเป็นเรื่องเงินด้วยล่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องใช้เวลา ประเทศอินเดียติด ธงแดงอยู่5ปี
โอ้ แล้วเขาก็ผ่านออกไปได้
แล้วก็ผ่านไปได้เมื่อปีที่แล้วนี้
โอเคโอเค
นะครับ แต่เขาติดมา5ปี
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำใจว่ามันต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาแน่นอนครับแต่ความตั้งใจผมคิดว่ามี
อืมอืม
เพียงแต่ว่ามันจะต้อง พูดง่ายๆอาจจะต้องเข้มขึ้นเพราะอย่าลืมการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจรัฐบาลควบคุมดูแลได้ ถ้ารัฐบาลจริงเข้มจริงๆเนี่ย
อืม ก็
ก็ทำไมจะทำไม่ได้
สร้างเรื่องนี้ให้สำเร็จได้โอเคพักกันสักครู่นะครับพูดคุยกับคุณวัลลภ พุกกะณะสุตซึ่งเป็นอดีตประธานกรรมการบริหารของบมจ.การบินไทยนะครับหลายเรื่องสักครู่เดี๋ยวมาคุยเรื่องการปฏิรูปการบินไทยด้วยสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ Big Dose นะครับพูดคุยกับอดีตประธานกรรมการบริหารการบินไทยนะครับคุณวัลลภงั้นหลักการก็คือว่าจริงแล้วการบินไทยมีบทบาทสำคัญมาก ในการสร้างคน ที่บ่อยครั้งเนี่ย ไปเป็นกัปตันให้สายการบินอื่นๆนะฮะไปนั่งในองค์กรที่มาเป็น regulator อีกทีหนึ่งมันงั้นการบินไทยเนี่ยความแข็งแกร่งการบินไทยสำคัญ
แน่นอนครับผม
ก็ต้องอยู่ไปต้องบริหารให้ดีให้ได้
ต้องทำให้ได้
แต่ว่าการปฏิรูปที่ตอนนี้คุณจรัมพรเดินหน้าทำมาเนี่ยมาถูกทางไหม
ผมคิดว่าส่วนมากมาถูกทาง
ฮะ
นะครับผมจะมีเรื่องติงนิดเดียวก็คืออาจจะเป็นเรื่อง process เรื่อง timing and process
หมายความว่า
หมายความว่าการที่จะ เข้ามา ปรับเนี่ยมันต้องเริ่มมาตั้งแต่ get everybody to buy in นะฮะ
คนข้างใน
คนข้างในคุณต้องให้คนข้างในเนี่ยเขารับคุณก่อน
อืม
แล้วก็เดินต่อไป
อืม
เขาก็จะรู้ครับในถ้ารันต่อไปจะรู้ว่า ใครเก่งทางด้านไหนใครสำคัญทางด้านไหน
อืมอืม
who is a dead wood who is not ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็มี process ของมัน แต่จงจริงแล้วเนี่ยก็คือว่า at the end of the day ตอนนี้ การบริหารบุคลากรพัฒนาบุคลากรของการบินไทยเนี่ย ล้มเหลว
อืม
เพราะฉะนั้น the next generation ใช่ไหมฮะที่จะมาบริหารต่อ
อืมอืม
มีไม่เพียงพอเขาจึงต้องหันไปดูต่างชาติ
ฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
หมายความว่า บุคลากรภายในเนี่ยที่จะโตขึ้นมา
ครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยโดยเฉพาะทางด้าน
ข้างในองค์กรเนี่ย
commercial
ฮะ
ไม่มีการพัฒนาเลย
อ๋องั้นหมายความว่าจะต้องดึงชาวต่างชาติจากบริษัทสายการบินต่างชาติเนี่ยมาช่วยบริหารการบินไทย
ถ้าเผื่อเขาคิดว่าคนข้างในนี่ไม่มีความแข็งแกร่งหรือว่า
ฟังเหมือนเป็นอย่างนั้น
มีภาวะวุฒิภาวะเพียงพอ
ครับ
เขาก็ต้องหันไปหาคนอื่น
อืม
ซึ่งสายการบินทั่วไปเนี่ยเขาทำอยู่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับเขาก็ซื้อตัวกันอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างคุณเวนก็เคยอยู่โอมานแอร์ใช่ไหมคุณไบรอันก็เคยอยู่เอมิเรตส์
ฮะ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะคนพวกนี้มันก็ไปเรื่อยผมอยู่การบินไทยผมก็ไปอยู่กับเจ็ต
อืมฮึอืมฮึ
มันก็แล้วแต่ว่ามันส่วนไหนที่มันเหมาะสมที่เขาขาด
อื มโอเคงั้นการดึงบุคลากรจากต่างประเทศมาอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เป็นสิ่งที่จำเป็นขณะนี้
อ๋อโอเค
นะครับแต่ถามว่า in the long run เนี่ย น่าจะ พัฒนาคนของเราเองมากกว่าไหม
ครับ ครับ
เพราะคนของเราเองหนึ่งรู้จักองค์กรดี
อืมอืม
รู้จัก culture ของคนไทยดีใช่ไหมรู้จักการบริหารงานของ
อืม
องค์กรนี้ในประเทศไทยดี
อืม อืม
ถ้าเอาคนนอกมาก็ต้องมาเสียเวลา
อืม
ที่ต้องมานั่งเรียนรู้
แต่ว่าอย่างนั้นก็ฟังดูเหมือนว่าคุณวัลลภเชื่อมั่นในลูกหม้อการบินไทย แต่ต้องการให้มันมีลูกหม้อที่เก่งๆมากขึ้น
แน่นอน
โอเค
แน่นอนครับ อันนี้ก็คือว่าเราต้องพยายามสร้างsuccessor program
อือฮึ
ให้สำเร็จ นะฮะ
จะได้ไม่ให้คนนอกต้องเข้ามาบริหารเป็นดีๆตลอดเวลา
สิงคโปร์แอร์ไลน์กับ Cathay Pacific จะเป็น example ที่ดีที่สุดที่บริหารคนเขา recruit พนักงานตั้งแต่ high school นะครับ
ครับครับ
ให้ scholarship ไปต่อเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
MIT Harvard
แล้วก็เข้าไปถึงสิงคโปร์แอร์ไลน์
แล้วเข้ามากลับมาทำสิงคโปร์แอร์ไลน์หรือ
แล้วโตข้างในองค์กร
Cathay Pacific
แล้วได้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งไหมหรือเบอร์หนึ่งมาจากการเมืองส่งไป
ก็เบอร์หนึ่งเนี่ยมาจากมาเบอร์หนึ่งสิงคโปร์แอร์ไลน์ตอนนี้ เขาเรียกสิงคโปร์ scholar
อ๋อเขาสร้างคนขึ้นมา
เขาสร้างคนมาตั้งแต่
อ๋อคือ
high school
อ๋อไม่งั้นคือของเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าการบินไทยเป็นหนึ่งเป็นกระทรวงหนึ่งอะแล้วก็ฝ่ายการเมืองก็จะส่งคนเข้าไปเป็นดีๆทุกครั้ง
ใช่
ไม่เป็นธรรมเนียมเลยอะ
ใช่
งั้นจะคุณวัลลภเชื่อว่าต้องสร้างลูกหม้อข้างในโตขึ้นมาลงทุนกับเขาแล้วเขาจะบริหารองค์กรได้ดี
หนึ่งเขามี ownership ใช่ไหมเขาจะมีความเป็นเจ้าของใช่ไหมครับสองเขาเรียนรู้ในระบบของ
ความเป็นเจ้าของการบินไทย
airline business ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ใช่มาเรียน รัฐ ใช่ไหมฮะเรียนพิเศษ
ฮะ ฮะ แบบที่
ตอนปลายสุดท้าย
บ่อยครั้งเป็น
ถูกต้อง
โอเคคราวนี้ ผมถามนิดนึงตัดเส้นสายการบินที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นคุณจรพรก็ทำพอสมควรบางสายเนี่ยบินไปบางเมืองไม่มีกำไร ยกเลิกเลย แบบไม่ว่าใครขอมายกเลิกอันนี้โอเคอันนี้ดีใช่ไหม
มันดีอย่างเสียอย่าง
ฮะ
พอคุณตัดไปก็คุณก็ตัดเส้นเลือดเส้นหนึ่งไป
โอเค
สมมติคุณเป็นหัวใจอยู่กลาง
ฮะ
ใช่ไหมครับ สาย เขาเรียกว่า network นี่ก็เป็นเลือดที่ป้อนส่วนกลาง
ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ คุณตัดเส้นเลือดไป คุณจะไปเพิ่มที่ไหนไหม
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
การตัดนี่มันเป็นการตัด cost เขาเรียกว่า immediate cost หรือว่า operating cost ไป
อืม
คุณไม่บินไปคุณก็ไม่เสียค่าน้ำมัน คุณไม่เสียค่า per diem ของลูกเรือที่ไปแต่คุณเสียอะไร
อืม
คุณก็เสียเงินที่มันเข้ามาด้วย
แต่ว่าถ้าเส้นมันไม่กำไรตัดก็ควรจะ
คุณก็ตัดตรงนั้นด้วย มันอยู่ที่คุณไป analyze หรือเปล่าว่ามันมี potential หรือเปล่าที่จะโต ที่จะปีกำไรได้
อ๋อ ครับ
ต้องดูว่ามันขาดทุนเพราะอะไร
อืม
ขาดทุนเพราะคุณขายราคาถูกเกินไปไหม ขาดทุนเพราะเวลา
อืม
timing คุณบินไม่เหมาะสมไหม
อืม
ขาดทุนที่คุณไม่มี connectivity จากเมืองอื่นเข้ามาป้อนให้ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
งั้นถ้าเส้นทางมีโอกาสที่จะโตได้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องตัด
ถูกต้อง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมฟังแล้วผมตลกนิดนึงคืออย่างนี้มันมีบางเส้นทางที่ถูกไปอ่ะ เพราะผมดูของการบินไทยโทษทีนะผม book สายการบินเนี่ยผมไม่ book ไทยอินเตอร์แล้วนะมันแพงไงมันพรีเมียมเหลือเกิน มันพรีเมียมมากอะเทียบขนาดนกเนี่ยโดนถล่มขนาดเนี้ยผมก็ยังเลือกนกเพราะว่ามันถูกกว่า
ก็คุณดูสิครับขณะนี้บางทีเนี่ยบางช่วงบางเวลา คุณซื้อตั๋วการบินไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังโฆษณาเลย 9,000 บาทมั่งหมื่นกว่ามั่งคุณคิดว่าแพงไหมไม่แพงฮะ
ถ้าอย่างนั้นจริงๆไม่แพงแต่ส่วนใหญ่พอ book จริงมันแพงกว่านั้นโอเค
มันแล้วแต่คุณ book กับใคร
โอเคโอเค
ใช่ไหมฮะถ้าคุณเดินเข้าไป
เข้าใจ
ticket counter ของการบินไทยแน่นอนเขาชาร์จคุณพรีเมียม ใช่ไหมฮะถ้าคุณไปซื้อในเว็บไซต์ใน consolidator ต่างๆซึ่งเป็น
ครับ
agent ที่ขาย ทดแทนให้การบินไทยเนี่ยฮะราคามันก็ถูกมันต่างกัน
โอเคงั้น pricing strategy สำคัญ
ถูกต้อง
โอเค นกแอร์เนี่ยการบินไทยผมถามหนึ่ง ทำไมการบินไทยต้องถือหุ้นในนกแอร์คือจังหวะที่ขายมันน่าจะมีมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอผมพูดประเด็นนี้อย่างไม่ผมไม่เกรงใจใครเรื่องนี้เพราะว่ามันคือเงินภาษีประชาชนเนี่ยสายการบินแห่งชาติเนี่ยต้องมีคุณก็ไปถือหุ้นการบินแล้วการบินไทยเอาเงินไปช่วยนกแอร์เพื่ออะไรอ่ะผมไม่เคย get อันเนี้ยแข่งกันเองแล้วไทยสมายล์ก็มี คุณว่าเอาแบบพอที่จะคุยได้นะแบบเท่าที่พูดได้เนี่ยทำไมต้องมีไทยสมายล์ทำไมต้องมีนกแอร์
คุยได้ เท่าที่พูดได้
อันเดียวก็พอไม่ใช่หรือมัน
ตอนนกแอร์เกิดเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็มีคนคัดค้านหลายคน
อืมอืม
นะฮะรวมทั้งผมด้วย
อืม
สิ่งที่เราคัดค้านก็คือว่าเวลาเริ่มต้นมาเนี่ย มันอยู่ในแผนที่จะ ขยายคือว่ามี business development จริงไหม
โอเคโอเค
ถ้ามี business development จริงการสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น complementary
สำหรับการบินไทย
หรือ จะเป็น competitor
ถูกต้องมันต้อง complement ดิ
ถูกต้อง
โอเค
เขาบอกว่าน่าจะเป็น complement แต่ at the end of the day มันเกิดขึ้นมาเป็น competitor
มันกลายเป็นคู่แข่งไป
คู่แข่ง
ในประเทศโอเค
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าการจะตั้งสายการบินขึ้นเนี่ยคุณจะต้องมีป่านใหญ่มาก นะครับ ถ้าใครอยากจะสร้างจะเป็นเจ้าของสายการบินขึ้นมาเนี่ยให้การบินไทยไปลงหุ้น ลงทุนด้วยแต่ตัวเองมาเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม อืม
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของเนี่ย
อืม
ง่ายกว่าไหม
อืม ใช่ไง
ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นงั้นโอเคงั้นคุณค่อนข้างเห็นตรงกับผมในประเด็นนี้
<laughs> โอเค
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ไทยสมายเช่นเดียวกัน
อืม
เกิดขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะเอาเป็นอะไร
อืม
บอกจะเป็น low cost ก็ไม่ใช่ low cost
อืม
เพราะดัน มีอะไร premium light เกิดขึ้นมา
อ่า ก็งงเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ ถือหุ้น 100% แต่ แยก การบริหารก็ไม่ครบ
อืม
คือไม่เคยตัดสายสะดือพูดง่ายๆต้องชัดเจน
งั้นถ้าจะทำต้องชัดเจน ว่า complement
แล้วคุณจะสู้กับใคร
ไม่งั้นถ้าเป็น competitor กันเองเนี่ยก็ขายดีกว่า
ใช่ ใช่ไหมฮะ แล้วการตั้งสายการบินใหม่ขึ้นมาใหม่เอี่ยมเนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในสายการบินคืออะไร
อืม
เครื่องบิน
อื
เครื่องบิน
มอืม โอเคโอเค
คุณอยากจะซื้อเครื่องบิน20ลำเนี่ยคุณทำไง
ก็ต้องมีสายการบิน
ใช่
โอเคโอเควันนี้เอาหอมปากหอมคอแค่นี้นะครับคุณวัลลภ พุกกะณะสุตอดีตประธานกรรมการบริหารการบินไทยนะครับท่านผู้ชมครับชัดเจนมากขึ้นหลายปัญหาเหลือเกินในบ้านเรานะครับการปฏิรูปองค์กรที่เป็นสายการบินแห่งชาตินะครับ ธงแดง ICAO และยังมีดราม่านกแอร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกนะครับนี่คือ Big Dose นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ทาง Voice TV นะครับ 2 ทุ่มตรงคืนนี้คุณวัลลภนะครับกับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ